วันนี้ฝนพามาทำทรงผมไส้กรอกน้อยตามคุณก้อยกันค่ะทุกคนก็มีทริคดีๆมาฝากนะคะ
แล้ว
ว่าทำยังไงให้ไส้กรอกน้อยเนี่ยมันดูพองดูฟูตลอดโดยที่จะเปียกน้ำจะซัมเมอร์จะสงกรานต์ก็ไม่มียุบลงเลย ก่อนจะไปแต่งหน้าทำผมนะคะสิบครีมบำรุงยังไม่เท่าหนึ่งกันแดดตัวนี้เป็นกันแดดลูกรักเป็นกันแดดสูตรคุณหมอที่ฝนรักมากๆเลยพิสูจน์มามากกว่าร้อยทิปมากกว่าร้อยหลอดเลยค่ะคือหน้าไม่มีหมองคล้ำเลยแดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่มากๆขั้นแรกของการทำผมนะคะเราก็จะแสกกลางแบบปกติเลยแล้วก็หากิ๊บหนีบไว้เนาะผมจะได้ไม่มารวมกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมัดจุกเล็กๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะมัดข้ออีกข้อหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะคลี่ๆออกให้มันดูพองๆแบบนี้เห็นไหมทริคนี้นะคะมันจะทำให้ผมของเรานะคะ ตรงไส้กรอกมันดูพองเนาะ แล้วเราค่อยหยิบมาช่อหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเอามามัดรวมกันแบบนี้เหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ทรงนี้มันจะได้แบบ reference ตามรูปของคุณก้อยเลยนะ เพราะว่าถ้าเรามัดแบบตรงๆลงมาเลย แล้วมันจะดูไม่สวยเลย เพราะว่าฝนลองแล้วค่ะ ใช้วิธีนี้รับรองว่าออกมาน่ารักแน่นอนเลย นั่นก็คือการมัดข้อหนึ่งแบบนี้ก่อน แล้วก็ดึงๆให้มันฟูๆนะคะ แล้วค่อยหยิบผมมาช่อหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ใช้ยางมัดอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่สำคัญนะยางมัดผมนะคะ ฝนแนะนำให้ทำเป็นแบบว่ายางสีสีจะสลับแบบเป็นหลายๆสีเลยก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันจะเข้ากับแบบซัมเมอร์ช่วงนี้ด้วยสงกรานต์ช่วงนี้ด้วยนะคะ ทรงที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยก็คือน่ารักมากๆเลยอีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะลุคนี้ฝนบอกเลยว่าทำออกมาถ่ายรูปก็คือเก๋มาก จะซัมเมอร์จะสงกรานต์ฝนบอกเลยว่าทรงนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ นอกจากผมจะเป๊ะหน้าจะเป๊ะแล้วนะคะสองไอเทมกู้ผิวเสียเร่งผิวสวยของฝนก็คือลูกรักมากๆเลยสครับทับทิม mix berry นะคะ ใช้คู่กันกับครีมทับทิม Super White Cream นะ ตัวนี้เผยผิวกระจ่างใสเร่งด่วนถึงหกเท่า ทาตรงไหนขาวตรงนั้นขัดตรงไหนเนียนตรงนั้นที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆทาแล้วตัวหอมสุดๆเลยค่ะตัวสครับนะคะ
และ
สามารถขัดได้ทุกวันเลยเพราะน้องผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนน้องไม่บาดผิวเลย